สวัสดีครับแม่ๆครับวันนี้ก็
ไปเอาเอาไม้มาขายวะ
คุณตาได้ปรับ
ไปไม้วะ
พื้นที่ ที่เล็กๆนะครับ
ฮะ
วันนี้ก็จะได้ปลูกหญ้าให้คุณยายทองพูนใจดีนะครับ
น่าเดียว
ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแม่ๆทุกท่านที่
เอาขายวะอันนั้นขายหน้าน้ำบ่ขนาด
ได้ดูชมคลิปนี้นะครับ
ไม่
ก็ต้องการเพื่อจะปลูกหญ้าให้คุณยายเนื่องจากคุณยายมี
โอ้ยเยอะ สองพัน สาเดียวบ่
อาหารไม่เพียงพอก็เลยว่า
ไอ้ยันนั้นไปเบิ้งเขาว่าเอ้า
จะปลูกใหม่นะครับวันนี้ได้รถมาปรับปรุงนะครับ
เป็นตันแล้วตัวกันไอ้ยันนั้น
ไถนะครับ ไถทำใหม่นะครับปลูกใหม่นะครับเพราะว่าที่เก่า มันมัน มัน มัน
เดี๋ยวเราแย่ไปเอาน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะกันกันเอาเสียมาไปไปขายน่ะ
เอาเอาเอา
ก็น่าซื้อให้
เอาอย่าไปถูกต้นขนุนเขาเด้อ
เอาไว้เอาไว้เป็นวะ
ต้นขนุนพอแล้วเอาแค่นั้นแหละ
เอาก็ ว่าพ่อเราเบิ่งสายตานี่อะไร
เออ
ตาไปดีแล้ว
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแม่ๆครับที่มีความเมตตาช่วยเหลืออะไรก็ มาคุณยาย ไม่มีหญ้าจะกินนะครับ
เล่นสามรอบแล้วก็นี่
นี่ก็ได้ปรับปรุงพื้นที่ใหม่นะครับ แล้วก็ไปไปใช้ช่วยไหม
ผมนี่ เอาไปไอ้ตัวฟางเลยกำลังกำลังออก
ก็สำหรับวันนี้
ใจตัวฟางเลย
ขอให้คุณแม่ได้ทราบแบบผมได้ถ่ายคลิปลงให้คุณแม่ฟัง
เอามาขอลงนะ
แม่ดู ครับ วันนี้ก็จ้างรถไถมานะครับ รถไถก็เอา พันห้านะครับคุณแม่ พันห้าร้อยคะแนนที่มาปรับปรุงนะครับปรับปรุงพื้นที่ปลูกหญ้าให้คุณยายทองพูนใจดีของเรานะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับ
หักแล้วหักแล้ว หักแล้วแขนหักแล้ว
วันนี้ก็ สั่ง รถ
แต่ละหักแล้ว แขนนั่นเองมันพูดแล้วเนี่ย
ขาดทุนแล้วนี่ อืมพันหักอีกแล้ว
แขนหักเลย แขนหักแล้ว
เฮ้ยใครนี่มันรูด
เออก็หักบ่หัน แต่แขนบ่คือเนาะสุดแล้วได้นี่ ขึ้นยับเลยขึ้นยับ
นะ
น็อต
มันรูดรูดสลิงมันรูดน็อต
เตน็อต
น็อตมันรูด
โอ้ยน็อตระเบิดตัวนู้น
เตปุ๊บสิว่าแววใหม่มาเลยมึงจะแววใหม่มา
น็อตระเบิด นั่นนั่นทำไมโอ้โหมางัดตะกี้ตัวหน้าแดงอัดอัดทูตี
แววใหม่มางัด เออ
สลักเวียนะ
เดี๋ยว
สลักเวียนะ
เอามันเป็นอะไรแต่ก่อน
พอแมนอัดตัวนี้มันหลุดหายตัวมันหลุดเมื่อกี้
เออพอมันหลุดอยู่มันมันมันนอนรถมันหยังแต่ก่อน เอายางมัดไว้บ่
เป็นสลัก
น่าสลักหน่อยนะ
เมียนเต้
ลักมันตกแล้ว
ฮะ
โอ้เจ้าโนตระเอาอยู่อนุดะเทนก็บ้า
โอ้บ่ได้เด้อ นี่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 มันมันบ่ลงเหรอเด้นี่ใจว่านี่
นี่อันนี้วีระบูดเนาะ
ระบบอยู่แต่มันบ่ลง เอาไม้งัดขึ้น
นี่ก็ดินไถยากมากนะครับ
นี่ งัดจังสิงัดจังสิ
อันนี้ก็กำลังปรับปรุง
ดี
ดินแข็งนะครับก็คือจะสร้าง
ถ้าเจ้าจะได้พ้นผ่านได้
คือมีการช่วยเหลือกันนะครับปรับปรุงของ
เอาลงมา
สถานที่ของคุณยายหนึ่งงานนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอกราบเรียนแม่ๆทุกท่านนะครับท่านแม่ๆท่านใดที่จะช่วยเมตตาความช่วยเหลือนะครับการปลูกหญ้าให้คุณยายนะครับเนื่องจากคุณยายก็ไม่มีหญ้าจะพอกินเลยนะครับก็อันนี้ก็จะมาปรับปรุงใหม่นะครับ
บ่ได้กันเว้ย
ปรับปรุงที่จะ ใช้ปลูกนะครับเดี๋ยวจะจ้างคนอีกนะครับคุณแม่ครับ
โอ้ยจักจังแล้ว จับมาเดียวหนึ่งตัวฟังมา ฮะ
จ้างคนมาช่วยปลูกคุณตาคุณตาไม่มีคนช่วยนะครับก็วันนี้ก็ขอฝากแม่ๆด้วยนะครับ
ใส่น็อตยังไว้ ผมทอดผมนี่นะ
ท่านแม่ๆท่านใดจะเข้ามาเมตตาช่วยเหลือคุณยายนะครับก็ขอเรียนเชิญเข้ามาทักทายคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ
เดี๋ยวมาน่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้จำนวนหนึ่งงานคุณยายก็ไม่มี แปลงที่จะปลูกเยอะนะครับก็จำนวนหนึ่งงานนะครับ ก็ขอขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับอันนี้ก็กำลังปรับปรุงอยู่นี่ก็มีน้ำประปาอยู่นะครับมีน้ำประปาแต่ว่า รายเดือนก็เยอะเหมือนกันนะครับ
ตัวตัวนี้ก็เอาใส่ซื้อดิ
นะครับต้องรดเป็นประจำนะครับก่อนจะปลูกนะครับต้องจ้างคนปลูกอีกนะครับ
มันบ่เคยเป็นนอนหรอกมันมีแต่เป็นสลักเสียบเลย
นะครับ จ้างคนปลูกอีกที่ก่อนก็
รถตัญญาสูบกับว่างเนี่ยเป็นยังไง
คิดว่าจะปลูกเองก็ ไม่ใช่นะครับคือหมายถึงว่า คุณตาก็ลำบาก การอยู่การกินของคุณยายทองพูนใจดีของเรานะครับต้องเลี้ยงดูเขาให้ดีนะครับ เขาไม่ได้อยู่ได้กินนะครับ ให้เขาอยู่เป็นสถานที่ที่ มีความลำบากตอนนี้ก็ยังไม่ได้บดหญ้าคุณยายเลยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับ
ไปเอาตั้งแต่แก้วนี่ยังสี่ชุด
ท่านแม่ๆท่านใดที่มีจิตเมตตาช่วยเหลือนะครับให้คะแนนสงสารมาให้กับคุณยายขอเรียนเชิญเข้ามาทักทายคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับขอกราบสวัสดีแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ